กำหนดการวันทอดกฐินประจำปี พ.ศ. 2566 วัดในโครงการ 10 บาทสร้างได้ 10 โบสถ์ โครงการที่พระอาจารย์อุทัย ชานุตโม หรืออาจารย์ติ๊ก ดำริที่จะให้ความช่วยเหลือในการสร้างศาลาอุโบสถในรัชสมัยรัชกาลที่ 10 กฐินสร้างพระประธานอุโบสถ วัดป่าเทศรังสีโรงเจ พระแก้วหยกอินเดีย อเวนจูรีน วัดป่าเทศรังสีโรงเจ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ขนาดหน้าตัก 29 นิ้ว มูลค่า 2 ล้านบาท ในวันที่ 11 และ 12 พฤศจิกายน 2566 ท่านสามารถร่วมบุญได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี พระดำรงรักษ์ ดวงอุปมา เลขที่บัญชี 392 225 7131 ติดต่อสอบถามตั้งโรงทาน พระอาจารย์แว่น ประธานสงฆ์วัดเทศรังสีโรงเจ บ้านสันมณะ โทร 088 686 1218 088 567 8848 088 567 8849